คุณผู้ชมครับ รู้หรือไม่ว่าเกม Gradius Origins เนี่ยมีสูตร Konami Code ด้วยนะครับ ขอเท้าความคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ เรื่องที่ 1 ใน Achievement เนี่ยมันจะมี Achievement ที่ชื่อบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา BA ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมกดสูตรติดนะครับ มันก็จะปลดล็อก Achievement ดังกล่าวเลยนะครับ อย่างที่ 2 เอาแบบอธิบายง่ายๆเลยก็คือในเกม Contra ภาคแรกนะครับ ถ้ากดสูตรบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา BA นะครับ นั่นแหละฮะเขาเรียกว่าสูตร Konami Code ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ Contra ภาค1นะครับ บางเกมสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ แล้วเราจะกดสูตร Konami Code ตอนไหนเหรอ อย่างแรกก็คือเข้าเกม Gradius ตามนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วทีนี้กดสูตร Konami Code ได้เลย และอย่างที่ 2 คือเข้าเกม Salamander พอเข้าเกม Salamander ปุ๊บ กดสูตร Konami Code เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสูตรจริงๆให้คุณผู้ชมดูนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ ถ้าผมกดสูตร Konami Code ในเกม Gradius ภาค 1 นะครับ จะเป็นการปลดล็อกเกม vs Gradius มานะครับ โดยเกม vs Gradius เนี่ยเอาง่ายๆก็คือเป็นการเล่นเกม Gradius ของ Famicom ที่ไป port ลง arcade นะครับ ส่วนฝั่ง Salamander เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ ถ้าผมกดสูตร Konami Code ปุ๊บนะครับ จะเป็นการปลดล็อกเกม Salamander Power Capsule Version นะครับ และถ้าถามว่า Salamander Power Capsule Version เนี่ยมันคืออะไร ผมขอเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับ ขอเท้าความคุณผู้ชมเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Life Force นะครับ คุณผู้ชมสังเกตที่กรอบซ้ายล่างเนาะ มันจะมีกรอบ Power Up นะครับผม เหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Gradius นี่แหละครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปเล่น Salamander Power Capsule Version มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เอาง่ายๆครับว่าบรรยากาศเหมือนกับเกม Salamander จริงๆไปเลย แต่ว่ามันจะเพิ่มเกรด Power Up เหมือนกับเกม Life Force ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับผมประมาณนี้ครับ เอาจริงๆนะผมก็สงสัยมานานแล้วว่า Achievement ที่ชื่อบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา BA เนี่ยมันต้องกดอย่างไรนี่แหละ ผมก็เพิ่งมาเจอสดๆร้อนๆนี่เอง แล้วก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าไปเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch เนี่ยคือกดตรงๆตามที่ผมบอกไปเลย แต่ว่าฝั่ง PlayStation กับฝั่ง Xbox เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนจาก BA เป็นปุ่มกากบาทวงกลม หรือวงกลมกากบาท หรือถ้าในฝั่ง Xbox เนี่ยจะเป็น BA เลยหรือว่าเป็น AB เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ